สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้เครื่องสำอางหลายๆตัว หรือคนที่ชอบเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆ ยิ่งสุขมักจะบอกเสมอเลยว่าการที่ใช้เครื่องสำอางหลายๆยี่ห้อ นอกจากไม่เกิดผลดีกับหน้าแล้ว ยังมีความเสี่ยงที่จะไปเจอกับตัวที่ทำให้ผิวแพ้ได้ง่ายขึ้นถ้าผิวแพ้แล้วนะคะ ถ้าแพ้น้อยๆก็ยังพอที่จะฟื้นฟูผิวกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้าแพ้มากค่ะ ยิ่งสุขเจอประจำเลย จะบอกว่าหน้าหนูเนี่ยแพ้สมุนไพร หน้าหนูใช้อะไรไม่ได้เลย ใช้ตัวไหนก็แพ้ไปหมด เดี๋ยวฟังยิ่งสุขพูดนะคะว่าใช้ไม่ได้ทุกตัวจริงหรือเปล่า แล้วแพ้หมดทุกตัวจริงไหม แล้วต่อไปเนี่ยจะใช้อะไรไม่ได้จริงหรือเปล่านะคะ ยิ่งสุขจะยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุติว่าก่อนหน้านี้หน้าของคุณไม่เคยแพ้เลยใช้ทุกอย่างปกติค่ะ แต่ใช้ครีมอยู่ยี่ห้อหนึ่ง สมมุติว่ายี่ห้อ A แล้วกัน คุณไปใช้ครีมยี่ห้อ A แล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมา อาการแพ้นะอาจจะเกิดผื่นแดงหรือว่าเกิดสิวเห่อมากขึ้น หรือเกิดการระคายเคืองผิวแห้งผิวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันคือแพ้นะคะ จากนั้นแล้ว คุณรู้แล้วแหละว่าแพ้ก็ระงับอาการโดยการอาจจะเบื้องต้นเลย ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แล้วก็งดใช้ครีมนั้นไปเลย คือเลิกใช้ครีมทุกชนิด ก็คือบรรเทาอาการแพ้ ระงับไม่ให้เกิดอาการแพ้ไปมากกว่านี้ อาจจะล้างน้ำเปล่า 3 วัน 7 วัน หรือบางคนแพ้มากอาจจะล้าง น้ำเปล่าไปถึงครึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นแล้วผิวหน้านิ่งแล้ว คุณก็เลิกใช้ครีมยี่ห้อ A ไป ก็ไปใช้ยี่ห้อใหม่ ยี่ห้อ B พอใช้ยี่ห้อ B แพ้อีกนะคะ คุณก็เลย คิดว่าอ้อยี่ห้อ B ก็แพ้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิม คือระงับอาการแพ้ด้วยการใช้น้ำเปล่างดใช้ครีม ปล่อยหน้าว่างเปล่าพักหน้าให้หายแพ้ไป จากนั้นก็มีคนแนะนำใช้ยี่ห้อใหม่ ใช้ยี่ห้อ C สิ ยี่ห้อ C เนี่ยสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะ เป็นสูตรอ่อนโยน โอเค คุณก็กระโจนใส่ยี่ห้อ C เลย ฉันจะต้องไม่แพ้แล้วล่ะ ยี่ห้อ C นี่ confirm มาเลยว่าไม่แพ้แน่ สรุปคุณใช้แล้วก็แพ้อีก นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ B ยี่ห้อ C ที่คุณใช้ก็ทำให้คุณแพ้ใช่ไหม ผลิตภัณฑ์คือตัวตั้งที่ทำให้คุณแพ้ใช่ไหม ยิ่งสุขจะบอกอย่างนี้นะคะ สาเหตุที่คุณแพ้ทุกยี่ห้อใช้ตัวไหนก็แพ้หมด เป็นเพราะว่า ผิวของคุณเสียไปแล้วนะคะ ผิวของคุณอ่อนแอไปแล้วตั้งแต่ยี่ห้อ A จริงๆแล้วคือคุณแพ้ยี่ห้อ A พอแพ้ยี่ห้อ A ทำให้ผิวหน้าเสียนะคะ ผิวอ่อนแอ ทีนี้ไม่ว่าจะพักหน้าเพราะอาจจะแพ้มากนะคะ พอจะพักหน้าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่างดใช้ครีม พักหน้าให้หน้านิ่ง แล้วเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ก็ยังแพ้อยู่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นสูตร C ที่เป็นสูตรอ่อนโยนก็ยังแพ้อยู่ดีนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าตัวของเราเอง หน้าของเราเองอ่อนแอแล้ว โครงสร้างผิวอ่อนแอแล้ว วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น ส่วนมากก็จะใช้วิธีการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า พักผิวพักหน้า แต่การล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า หรือการงดใช้ครีม เป็นการระงับการแพ้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจากพฤติกรรมที่ทำมานะคะ แม้กระทั่งคุณจะพักหน้าหรือว่าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเป็นเดือน คุณไปใช้ครีมตัวใหม่ก็ยังแพ้อยู่ดีนะคะ วิธีแก้ปัญหาต้องไปดูที่สาเหตุ สาเหตุเกิดจากที่ผิวหน้าของเราอ่อนแอ ผิวของเราเสียแล้ว ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเราจะต้องมา ปรับโครงสร้างผิวหน้าให้แข็งแรงเสียก่อน คือปรับโครงสร้างผิวให้แข็งแรง ทำยังไง มี 3 ขั้นตอนง่ายๆแค่นั้น ขั้นตอนแรกการทำความสะอาดผิว การล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว เป็นการทำความสะอาดผิวที่ไม่เพียงพอนะคะ ลองนึกถึงคนเป็นสิว คนเป็นสิวหน้ามัน ถ้าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว ไม่สามารถชำระล้างไขมันหรือสิ่งอุดตันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวได้ สิวก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องล้างหน้าด้วยสบู่ แต่สบู่ที่ใช้จะต้องเป็นสบู่สูตรอ่อนโยนนะคะ ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่สีนะคะ อันนี้ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดได้ดี 2. การปรับสมดุลผิวนะคะ ในช่วงขณะที่ผิวอ่อนแอ ผิวอ่อนแอเขาจะมีอาการยังไง อาจจะมีอาการระคายเคือง ผิวแห้ง ผิวลอก ช่วงนี้ต้องการความชุ่มชื้น ผิวต้องได้รับการบำรุงให้ชุ่มชื้นให้มากที่สุด แต่ตัวที่ใช้ในการบำรุงผิวควรจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนกันนะคะ ไม่ใส่น้ำหอม ไม่มีสารปรุงแต่งที่มากไปนะคะ ดีที่สุดเลยคือว่านหางจระเข้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 การปกป้องผิวขั้นตอนสุดท้ายนะอย่างที่บอกว่าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า การงดใช้ครีม การพักหน้าไม่ใช้ครีมใดๆเลย แต่อย่าลืมว่ายังไงหน้าของเราก็ต้องไปเจอมลภาวะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ควัน รังสี UVA รังสี UVB แล้วก็ที่ร้ายมากที่สุดเลยคือแสงแดด ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หน้าอ่อนแอ ต้องการการปกป้อง เพราะฉะนั้นจะต้องใช้กันแดด แต่กันแดดแบบไหนล่ะ กันแดดที่ใช้ควรจะเป็นกันแดดที่ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน ไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่มีสี ค่ะ เพียงแค่ทำ3ขั้นตอนแค่นี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ โครงสร้างผิวของเราก็จะแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น จนกระทั่งผิวของเราเป็นปกติ ทีนี้ใช้ตัวไหนก็ได้แล้ว โครงสร้างผิวของเราเป็นปกตินิ่งแล้ว ใช้ตัวไหนก็ไม่แพ้แล้ว นอกเสียจากว่าต้องไปดูว่าตัวยี่ห้อ A มีส่วนผสมอะไรที่ทำให้คุณแพ้ คุณก็ต้องเลิกใช้ไปแล้วก็ต้องศึกษาก่อน ทั้งหมดนั้นคือ 3 ขั้นตอนหยุดผิวแพ้ง่ายแบบง่ายๆ ทีนี้มีคำถามที่ว่าแล้วถ้าใช้ผลิตภัณฑ์จันทร์สว่างจะต้องใช้ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวยิ่งสุขจะ วางไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของจันทร์สว่างอย่างสบู่ก็มีหลายตัวนะคะ กันแดดก็มีหลายตัว ครีมบำรุงก็มีหลายตัว เดี๋ยวยิ่งสุขแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ จะได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับปรับโครงสร้างผิว ส่วน คำถามที่ถามว่า ผิวแพ้ง่ายแล้วเนี่ยจะรักษากระจันสว่างได้ไหม รักษาสิวรักษาฝ้าได้ไหม ตอบว่าได้นะคะ แต่ว่า ครีมของจันทร์สว่างไม่ได้เป็นครีมวิเศษใดๆนะคะ ยังไงก็ต้องไปปรับสภาพผิวให้แข็งแรงซะก่อนจึงจะไปสู่ขั้นตอนการรักษาได้ แต่โดยปกติแล้วนะคะ คนที่มารักษากระจันสว่างจะรู้ดี ทุกครั้งนะคะ ทางจันทร์สว่างจะจัดชุดปรับสภาพผิวให้ทุกครั้งไม่ว่าสภาพผิวของคุณจะเจอผลิตภัณฑ์อะไรมา เราจะทำการปรับสภาพผิวให้ก่อนเพื่อง่ายต่อการรักษานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ 3 ขั้นตอนหยุดผิวแพ้ง่ายง่ายง่ายนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดแชร์แบ่งปันความรู้กันไป กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าอยากรู้จริงก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ ยิ่งสุขจะได้มีคลิปใหม่ๆไว้ให้ฟังกันค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย